สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะครับเพื่อน วันนี้เดี๋ยว ผมมา ทำการปลูกต้นองุ่นนะครับ ที่ผมสั่งมาจากเพื่อนๆใน Facebook นะครับ จะมาลองปลูก ที่บ้านผมดูนะครับ ที่บ้านผมคือที่นี่เนี่ยผมอยู่ที่บางบัวทองนะ จะลองปลูกองุ่นดู สั่งไปทั้งหมด3ต้นนะ ผมจำทำสายพันธุ์ไม่ได้ แต่ก็เป็นสายพันธุ์ที่แบบไร้เมล็ดแหละ ปรากฏว่ามันได้ สามารถติดตามแบบกิ่งตอนนะเพื่อนเนี่ย เห็นไหม ปกติต้นนี้เขา ผมสั่งไปเมื่อลืมบอกไป สั่งไปเมื่อประมาณวันที่20 เมษาพฤษภามิถุนา พฤษภาคมนะเพื่อนๆสั่งไปพฤษภาคม อันนี้ก็ผ่านไป2 เดือนแล้ว นี่ผมเอามาจากกิ่งตอนเป็นตุ้มตอนธรรมดาเพื่อนแล้วก็เนี่ยผมก็เอามาใส่ถุงดำเนี่ยแล้วมาทำไว้เนี่ยอายุเขาเนี่ยตอนนี้ก็คือครบ2 เดือนแล้ว แต่ผมไม่ต้องปลูก จริงๆผมปลูกช้าไปเขาบอกว่าความจริงแตกยอดหน่อยเขาควรปลูกแล้ว พอปลูกช้าไปเนี่ยทำให้ยอดเขาอาการเจริญเติบโตเขาช้าลงเนี่ยเพื่อนเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกกันตัวนี้คือติดนะตาออกตรงเนี้ยได้1ต้น ส่วนต้นนี้แหมเสียดายคือช่วงแรกที่เขาติดอ่ะเนี่ยมันแตกหน่อมาแล้วเนี่ยยอดเขาออกมาแล้วเพื่อนๆตอนแรกอ่ะ แต่ปรากฏว่าผมมาไว้ข้างนอกแล้วโดนแมลงกัดกิน แมลงคือแมลงปีกแข็งอ่ะที่ว่าเนี่ยมันปีกแข็งตัวเหมือนเต่าทองอ่ะแต่สีน้ำตาลอ่ะผมไม่รู้เรียกแมลงอะไร เนี่ยกินผมแหมเสียดายตอนนี้ตอนแรกนึกว่าได้ตัวนี้ต้นแรกแล้วปรากฏว่าต้นนี้ออกมาก่อนเลย แต่วางไว้ข้างนอกไงไม่ได้คุมอะไรเลยไงเพื่อน โดนแมลงกินตอนนี้ก็กลายเป็นเหลือแต่เป็นต้นตอละไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวนี้ปลูกแยกหากไว้สำหรับเป็นกิ่งตอสำหรับขยายพันธุ์ได้เลย เป็นต้น เรียกตอองุ่นป่าเดี๋ยวเราก็ตอนเดี๋ยวให้เขายาวหน่อยแล้วตอนกิ่งแล้วก็ไว้เสียบยอดหรือติดตาของเราเองเลย อันนี้ก็คือตะหากที่ไม่สามารถไปต่อได้ส่วนนี้ต้นหนึ่งที่ได้มา อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับตอนแรกนึกว่าผมจะไม่ได้ซะแล้วโอ้ไว้ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์อ่ะมันไม่ยอมแตกตาออกมามันก็ตุตุตุเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นมันแตกตาที่ยอดก็ยาวแล้ว เมื่อ2 วันก่อนครับ เนี่ยเผลอหน่อยเดียวเนี่ยเพื่อนเดียวเนี่ยมันโดนกินอย่างเงี้ย ที่ใบพุนเลย แค่เผลอแป๊บเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นคือหนึ่ง ข้าบ้านเพื่อนท่านใดที่เขาปลูกแล้วไม่มีตัวแมลงกินเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีหลังคา ปิดมิดชิดก็ได้นะ แต่เผอิญที่ผมเนี่ย มันต้อง <coughs> มีหลังคาแล้วก็มีมุ้งกลางอ่ะแต่ตัวเนี้ยคือผมยังไม่มี งบประมาณในการทำโรงเรือนใหญ่ๆทั้งไงผมก็เลยจะปลูก2 ต้นก่อนแล้วก็ผมใช้ นี่สองต้นนี้นะ จะไม่ได้แบ็คอปอหรืออะไรอย่างเนี่ยแต่ผมใช้มุ้งตะข่ายสีฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นปะ ตะข่ายฟ้าเนี่ย ครอบไว้ก่อน ครอบไอตัวต้นองุ่นเนี่ย มุ้งนี่มันก็สูงประมาณหน้าอกผมน่ะความยาวเขาอะสูงเขา แล้วปลูกไปก่อนเพราะผมจะไม่ปลูกองุ่นแบบว่าเขาจะอยู่สูงๆแบบตัว H ตัว Y ไอตัว T อะไรอย่างอะผมจะปลูกแบบตัว Y อะเพื่อนๆตัว Y เหมือนต่างประเทศเขาปลูกอะปลูกตัว Y ผมจะให้เขาสูงประมาณสัก ให้เขาสูงประมาณเท่าเอวผมเนี่ย ตัว Y ผมนะเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเห็นอย่างเงี้ย Y เงี้ยไหม เนี่ยตัว Y แต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ตัวนี้นะผมให้ตัวอย่างถึงว่าเป็นตัว Y เงี้ยเพราะฉะนั้นผมจะให้กิ่งครับแบบอย่างนี้แล้วก็แบบอย่างนี้เป็นตัว Y นะ แต่ว่าจะให้ความสูงเขาเนี่ยจากเนี่ยเขาเรียกความสูงอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยคือเท่ากับเอวผม แล้วก็เลี้ยงเขายาวให้เขายาวออกทางนี้เลย ซ้ายขวาแต่ผมจะปลูกสองต้นคู่กันนะ ห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่ง นะ แล้วก็ฐานนี้ก็ตรงนี้ต้นหนึ่งห่างประมาณเมตรนิดๆนะ ดินนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วล่ะ ดินนี้ผมเตรียมไว้ประมาณเดือนสองเดือนแล้ว ดินนี้ผมเตรียมตัวนี้ผมใช้ดิน ใบทองหลางนะ ใบทองหลางแล้วก็มีปุ๋ยหมักที่ผม หมักเขาด้วยแหละหลายๆอัน เพราะฉะนั้นดินผมจะค่อนข้างจะร่วนซุยแหละอันนี้ไม่ใช่ดินไม่ดินโดยตรงนะผม เนี่ยเตรียมสภาพ ของเขาแล้วตัวเนี้ย เนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเรามาปลูกเลยดีกว่านะ เอาสักต้นหนึ่งเดี๋ยวต้นนี้ก่อน เป็นองุ่นไร้เมล็ดนะเพื่อนนะเนี่ย ง่ายๆเพื่อน การปลูกก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย จริงๆแล้วถ้าเราเตรียมดินเตรียมอะไรดีแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมาย เนี่ยมันก็จะมีหญ้าขึ้นเต็มเลยเพื่อน คือ อันนี้ผมยกแบบเป็นพูนๆขึ้นมาจากพื้นประมาณสัก20 เซนนะ ผมก็แหวกครับ แหวกหลุม เขาบอกองุ่นเนี่ยไม่ควรปลูกให้ลึกนะเพื่อน ปลูกแค่พอ ประมาณปากหลุมอะพอรากเขามันจะอยู่รากเขาจะหากินแบบ ผิวดินนะ จับคว่ำเลยครับเพื่อนเนี่ยนะ แล้วก็ค่อยๆดึง ถ้าไม่ออกเนี่ยเพื่อนๆเอางี้ลองบีบถุงก่อนบีบถุงให้ ดินเขารัดตัวแล้วคว่ำลงก็ค่อยๆดึงถุงเนี่ยเขามีหลุมเนี่ยดึงค่อยดึงเพื่อน ทุกพืชเขาอย่างเงี้ยผมก็ปลูกเงี้ยโอ้โหเพื่อนเห็นรากเขาไหม รากเขาจะดำแล้วแสดงว่าเขาไม่มีอาหารเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเป็นช้ำไงเนี่ย นี่โอเคแล้วแหละ แล้วก็ปลูกเขาเลยครับเพื่อน นี่ไหมผมว่าระหว่างดินกับ ตัวต้นเนี่ย มันจะพอดีกันแล้วก็ค่อยๆลงไปเลยครับเพื่อน คือเรื่องคือดินของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะ เขาเรียกร่วนซุย ถ้าเกิดมี ฟางมีอะไรดีก็หมกไปเลยเพื่อนหมกเขาก็ดีมาก หมกเพื่ออะไรเพื่อให้เขาควบคุมความร้อน คุมระดับน้ำกดให้แน่นๆหน่อยนึง ไม่ต้องกดแน่นมาก เสร็จแล้วนะเพื่อนนะ หาไม้ มาประคองเขาให้ขึ้นตรงก่อน ให้ถึงระดับ ถึงเอวผมก่อนนะครับเดี๋ยว ผมก็จะ ค่อยเด็ดยอดให้เขาแตกซ้ายขวานะ อันนี้คือเราแค่ เขาเรียกให้เขาขึ้นตรงนี้เพื่อนๆนะ คือถ้าเกิดเราแต่ก็ต้นเขามีอ่ะเขาเรียกหนวดมันเยอะตัดทิ้งไปเลยเพื่อนจะมีไกลไกลนะมือเด็ดได้ครับเด็ดออก พวกนี้อันตรายมากนะไอ้หนวดพวกนี้มันจะมัดรัดต้นไปเลย เนี่ย จะเห็นว่ายอดมันหายไปผมเด็ดเองนะเพราะหนึ่งระยะจากต้นที่เขาแตกตาออกมามันยาวแล้วเพราะการเด็ดปุ๊บเขาแตกยอดใหม่มามันจะโตไวมากนะ ส่วน ถ้าดูทั่วไปอ่ะ เขาจะมีที่รัด เป็นเชือกสำหรับรัดต้นองุ่นอ่ะหรือตรงอ่ะแต่ผมไม่ได้ใช้นะผมไม่ได้มีขนาดนั้นผมใช้เชือกกล้วยนะเนี่ยเชือกกล้วยแห้งๆครับ รัดเขา คืออันนี้เราแค่ประคองเขานะ ประคองให้เขาขึ้นตรง เชือกกล้วยคือข้อดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเรียกเปื่อยเอง ประคองเขา พอยอดเขาค่อนข้างยาวแล้ว แค่ประคองให้เขาขึ้นตรงแล้วเพื่อนเนี่ย ผมดูใน YouTube ในเพื่อนๆในเขาปลูกผมบอกว่า วันหนึ่งมันจะยาวเร็วมากเลยนะยอดองุ่นเนี่ย แค่นี้เองเพื่อนเดี๋ยวเขาจะไต่ตรงไป นะนี่เขาหนึ่งต้นแล้ว คือดัดทรงให้เขาขึ้นตรงอ่ะเพื่อน หลักการ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวย้ายกล้องชุดนี้ เนี่ยนี่เหมือนกันใช่ไหมที่ผมโพกมาแล้ว เนี่ยเหมือนกันเนี่ยตอนนี้เหมือนกันเนี่ยดูดิแค่วันเดียวคืนเดียว พามันเปิดครับอันนี้ผมเด็ดยอดเห็นไหมเดี๋ยวเขาจะมียอดเนี่ยเตรียมยอดแตกมาแล้วเนี่ย ส่วนพวกนี้ผมเด็ดออกมาแล้วรอดเนี่ยมีหนวดตรงนี้เอาออกไปเลยเพราะเวลามันจะรัดแบบรัดแน่นมากเลย ถ้ามีกรรไกรใช้กรรไกรนะแต่ผมไม่ได้เตรียมกรรไกรมาเอามือเด็ดก็ได้ครับมันยอดอ่อนๆนี้มันยังนั่นอยู่ เด็ดออกก่อนเลย เพื่อนนะ เหมือนเดิมครับ เราได้คือบีบถุงก่อน แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้เพื่อนเห็นไหม ดึงนี้ก็ได้ได้ไวหน่อย โอ้ดูรากเขาเพื่อนเหมือนเดิมเลย รากเขากำลังหาอาหารเลยผมไม่ได้ปลูกเขาผมปลูกเขาช้าไปหน่อยความจริงเขาบอกเดือนเดียวควรปลูกแล้วเนี่ยผมช้าไปหน่อย นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ แหวกครับเหมือนเดิม คือดินนี่ผม ขุดแล้วนะ เขาเรียกว่าการผสมคุยและนี่หญ้าบานเลย ทิ้งไว้นานครับหญ้าขึ้น แหวกรูครับให้เท่ากับ นี่เลย เนี่ยดินผมค่อนข้างจะซุยร่วนซุยนะ นั้นผมไม่ได้ใช้จอบ อะไรเพราะผม นั่นเขาแล้วไง ผูกเขาตรงเลย นี่ก็เลื่อน กบเลยครับเพื่อนเนี่ยดินผมก็ลงซุย ช่วงนี้มันหน้าฝนด้วย มันก็จะแบบ ดินก็ชื้นๆหน่อย ตรงไหมเนี่ยโอเค แล้วก็เอาไม้ เพื่อค้ำให้ตรง เห็นทั่วไปอ่ะเขา ใช้ไม้ไผ่กันนะ เนี่ย อันนี้เป็นไม้ฝรั่งนะผมตัดต้นฝรั่งมา ไม่ซีเรียสอะไรมากมายปากไปเลยครับ ให้เขาตรงให้เฉย เนี่ยเห็นไหมเพื่อน แล้วก็เลื่อนต้นให้เขา แล้วไหลขึ้น แล้วก็ใช้เชือกรัดเหมือนเดิมครับ ผมว่า ใช้ เชือกจาก ต้นกล้วยนะ สองเส้น พอประคองครับไม่ให้เขาอยู่อ่ะไม่ต้อง อะไรมากมายเขาแค่มันอยู่ตัวได้อ่ะ เนี่ย ประคองให้อยู่แล้วผูกนิดเดียว อีกเส้นหนึ่งให้เขาอยู่ข้างบน นี่เองเพื่อนเสร็จแล้วเห็นไหม แค่นี้ เนี่ยเดี๋ยวยอดเขาจะไหลขึ้นบน ความสูงเอวผมก็ประมาณเนี่ยประมาณเท่านี้ เดี๋ยวยอดเท่านี้นะ ผมก็จะเด็ดยอดอีกทีนึงเขาตัว ต้นเนี่ยเขาก็จะแตกยอดออกมาเพื่อน เห็นไหมเอ่ยไกลไหม ผม ไม่เห็นเดี๋ยวก่อน เนี่ยเพื่อน นี่เท่าเอวผมนี่ประมาณนี้ เพื่อนเห็นไหม นี่เอวผมประมาณนี้ เดี๋ยวเขาโตขึ้นมาปุ๊บถึงเอวผมเนี่ยผมจะเด็ดยอดตรงนี้ทีนึง นี่เด็ดยอดตรงนี้ เดี๋ยวแนวนี้นะ พอโตขึ้นมา ปุ๊บถึงนี่ผมเด็ดยอดคือประมาณในเอวผม ผมใช้เอวนะผมไม่ได้วัดตามระยะว่ากี่เซนกี่เซนนะผมแค่ระดับเอวผมอะพอถึงเอวปุ๊บผมเด็ดยอดเขา เนี่ยพอเด็ดยอดเขาปุ๊บ ให้เพื่อนดูเนี่ยเขาจะมียอดเขาจะแตกซ้ายขวา นะแตกซ้ายแตกขวาเราก็ปล่อยให้ยอดเขาเดินซ้ายเดินขวา มันก็ไปสวยต้นนู้นอีกต้นนู้นก็เหมือนกันครับทำหลักการเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาขึ้นถึงแนวประมาณเอวผมประมาณนี้นี่เอว ขึ้นมายอดปุ๊บแต่ซ้ายขวาผมก็เลี้ยงเป็นอันหนึ่งอันมันก็จะไขว้ทับกันสองเส้น เส้นซ้ายไปขวาอันนี้ก็ทับกันสองเส้นคือผมต้องใจจะให้เขาทับกันสองเส้นเพราะ ผมดูหลายๆสวนที่เขาทำอ่ะเขาใช้เส้นเดียวอ่ะผมว่าไอ้ติ่งแขนงเงี้ยออกไปเงี้ยหลังจากเส้นเมนหลักออกไปแล้วแล้วมีเส้นแขนงออกไปอ่ะ บางอันมันห่างไปมากไปผมว่าจะ เรียงไว้สองคนนะแล้วให้มันทับซ้อนกันเนี่ยสองอันซ้อนเงี้ยมันก็แตกซ้ายสองเส้นซ้ายสองยอดขวาสองยอดมาทับกันแล้วผมค่อยจับเรียงใหม่อันนั้นนะซ้อนมากก็ตัดทิ้งเนี่ยผมต้องใจทำงี้ และอันนี้คือผมทดลองทำผมก็จะปลูกแค่สองต้น เอาแค่สองต้นนี้ก่อน เนี่ยสองต้นแล้วก็ไอ้กิ่งเนี่ยกิ่งเมนหลักเนี่ยเขาเรียกกิ่งอะไรกิ่งเครนใช่ไหม กิ่งเครนออกไปซ้ายออกไปขวาออกไปซ้ายตัวนู้นเหมือนกันออกซ้ายออกขวามันก็ซ้อนกันสองเส้นเนี่ยเรียงไปฝั่งขวาก็ไปนู้นอันนี้ก็ไปขวาก็ซ้อนสองอันซ้ายมานี่สองอันก็มันก็เป็นสองอันซ้ายสองเคนขวาสองเคนแล้วมันก็แตก อาร์มออกมาซ้ายกับขวาซ้ายขวาขวามันก็ทับไปทับมา ของกิ่งเคน แล้วผมตั้งใจตัวเนี้ยผมจะสร้างโรงเรือนให้มันกว้างแค่7 เมตรนะอันนี้คือ1 เมตรแล้วออกไปเนี้ย มันก็จะประมาณนี้เพื่อน เนี่ยผมที่ผมเตรียมขุดหลุมเพื่อจะวางโรงเรือนเนี่ยมีเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมันก็ยาวประมาณถึงนู่น7 เมตร ก็พูดง่ายคือจากสองต้นคู่นี้ไปซ้าย3 เมตรครึ่งขวา3 เมตรครึ่งมันก็เป็น7 เมตร เป็นการทดลองนะ ลองก่อนว่ามันจะ work ขนาดไหนถ้า work เดี๋ยวเราไปหาสถานที่เพื่อ ให้เขาแบบอะไร ให้มีปริมาณมากกว่านี้อีกทีนึงนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับ อ๋อลืมบอกไป อันนี้คือ ที่บอกไปครับผมใช้ตะข่ายธรรมดาตะข่ายสีฟ้าครับราคาถูกๆอะ ครอบหลังคาด้วยนะผมไม่ได้มียังไม่มีพลาสติกคลุมหลังคาช่วงนี้ไม่เป็นไร ฝนอาจตกเยอะแต่ว่าใบเขาแข็งยังเป็นอ่อนอยู่ก็ให้เขาสู้ก่อนถึงเอวปุ๊บ เดี๋ยวเราให้จังหวะให้เขาช่วงแตก เป็นแนวเขาเรียกกิ่งเครนนี้ก่อน เครนซ้ายเครนขวาให้เต็มก่อนเดี๋ยวผมจะทำเป็นโรงเรือนที่เป็น พลาสติกอะครับคลุมหลังคาอีกทีนึงก็อย่างที่บอกเป็นก็คือเป็นแนว กว้าง3 เมตรยาว7 เมตรนี่กว้าง3 เมตรแล้วก็ยาว7 เมตร นี่ครับเป็นโรงเรือนผมจะทำไว้ นะตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมกับ การทดลองปลูกองุ่น ไร้เมล็ดนะกับที่ผมมัมเนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับ อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต อีกทีหนึ่งตอนที่เขา ถึงแนวเอวผมแล้วผมจะเด็ดยอดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ